คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะก็มีการจับผู้ต้องหาขบวนการเครือข่ายล่าลิงแสมด้วยนะคะซึ่งเครือข่ายนี้เนี่ยจับได้ที่จังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันคุณเพราะว่าที่จังหวัดพิจิตรเองเนี่ยมีกลุ่มหนึ่งที่เขาล่าลิงแสมบางคนบอกว่ากินสมองลิงแล้วจะมีความเขาเรียกว่าอะไรกระชุ่มกระชวยสมรรถภาพทางเพศเป็นความเชื่อนะคะ
ครับ คือเป็นความเชื่อ นะฮะ สำหรับใครที่บริโภคสัตว์ป่าอะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งขายไปยังต่างประเทศนะฮะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ ใช่คุณ
ตำรวจกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้สั่งการนำกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยงานประสานความร่วมมือด้านการสืบสวนปราบปรามการค้าสัตว์ข้ามชาติครับลงพื้นที่นะฮะคือเขาได้ข้อมูลจากสหรัฐอเมริกานะฮะคือมีหมายศาลการตรวจค้นเป้าหมายสี่จุดด้วยกัน นะฮะก็คือจุดแรกเนี่ยที่หมู่สิบสี่บ้านสวนเจริญที่ตำบลเนินสว่างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นขบวนการเครือข่ายค้าสัตว์ป่าลิงแสมข้ามชาติส่งขายประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ส่งไปยังประเทศที่สามนะครับการตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นะฮะร่วมกับ เจ้าหน้าที่กรมอุทยอนุรักษ์สัตว์ป่าได้จับกุมนายพิทักษ์ทองสุขอายุสี่สิบปีซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในขบวนการค้าลิงแสมข้ามชาติจับได้พร้อมของกลางเป็นลิงแสมที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยหกตัวด้วยกันในเขตพื้นที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์มีเพื่อนร่วมขบวนการที่ตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเห็นแวบๆแต่ว่าหลบหนีไปได้หนึ่งคนก็คือนายฉลองพรหมน้อย
ค่ะ
โดยนายพิทักษ์เนี่ยผู้ต้องหานะฮะให้การซัดทอด ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนในจังหวัดพิจิตรเจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานนะฮะแล้วก็ขยายผลสืบสวนเข้าตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายอย่างที่นำเรียนว่าสี่จุดด้วยกันจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มได้นะฮะก็คือนายฉลองพรหมน้อยอายุสามสิบเก้าปี
อืม
อยู่ในพื้นที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรเป็นผู้ต้องหาตามหมายศาลนะฮะหมายจับตามพรบสัตว์ป่าพร้อมของกลางหลายรายการอย่างเช่นอุปกรณ์ล่าสัตว์ยาสลบสำหรับยิงลิงพังพรนะฮะซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอันนี้เป็นหลักฐานทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ ก็ลองดูสองข่าวนี้นะคุณนะอีกคนก็อนุรักษ์รักษาอีกคนนึงก็ไม่อนุรักษ์แถมยังทำลายอีกด้วยนะคะทางด้านของนายฉลองก็ให้การรับสารภาพว่าตนเองเนี่ยรับจ้างจากนายทุนในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรล่าลิงแสมด้วยการใช้ปืนยิงยาสลบในพื้นที่ของเขาหนอจังหวัดนครสวรรค์และลพบุรีเมื่อจับลิงได้ก็จะนำใส่กระสอบปุ๋ยกระสอบป่านนำไปไว้ตามจุดต่างๆข้างทางจากนั้นก็จะโทรศัพท์แจ้งนักค้าลิงมารับลิงแสมเพื่อนำไปส่งให้กับกระบวนการค้าลิงแสมในพื้นที่แถบชายแดนนั่นก็คือจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้วนะคะเพื่อส่งให้นายทุน ประเทศเพื่อนบ้าน บางส่วนเนี่ยลำเลียงต่อไปยังประเทศที่สามโดยจะได้ค่าจ้างตัวละประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับขบวนการค้าลิงแสมข้ามชาตินั้นมีหลายกลุ่ม กลุ่มแรกก็จะส่งลิงให้กับกลุ่มผู้ค้าเนี่ยไปจำหน่ายให้กับผู้เปิดพิสดารที่นิยมกินสมองลิงตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศและเป็นยาอายุวัฒนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือประเทศที่สามค้าลิงเป็นสัตว์ทดลองวัคซีนในห้องทดลองนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหานายฉลองเนี่ยร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ข้อหาร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาร่วมกันค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจปทสเนี่ยก็ได้สืบสวนติดตามจับตัวนายทุนรายใหญ่ต่อไปนะคะซึ่งเบื้องต้นเองก็มีข้อมูลรายชื่ออยู่แล้วอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานเอกสารเพื่อดำเนินการกับกลุ่มขบวนการทั้งหมดในเร็ววันนี้ค่ะ
ก็เป็นการร่วมมือกันจากหลายภาคส่วนนะฮะทางเจ้าหน้าที่ของไทยเองแล้วก็มีข้อมูลนะฮะจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาด้วยนะฮะในการสืบสวนปราบปรามการค้าสัตว์ข้ามชาตินะฮะก็เลยเกิดกระบวนการที่เข้าไปจับกลุ่มแบบนี้นะฮะสัตว์ป่าจริงๆมีหลายประเภทนะฮะทั้งสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งโทษตามกฎหมายเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป
ค่ะ ใช่คุณ ค่ะ จริงนะตอนนี้ก็นอกจากที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาอนุรักษ์แล้วเนี่ยป่าไม้ก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าต้องดูแลรักษาป่าไว้ไว้นะป่าไม้ไว้นะเพื่อที่จะให้สัตว์ป่านั้นได้อยู่ในธรรมชาติของเขาต่อไปด้วยนะคะ
ครับ